แซกี คือการกำเนิดเกิดใหม่ เป็นคนใหม่ที่พิเศษกว่าเดิม แซกีเป็นศาสตร์โบราณที่มีมามากกว่าพันปี คนจีนโบราณนิยมทำแซกี เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัว ทั้งในธุรกิจหน้าที่การงานและสุขภาพ
พิธีการทำแซกีนะครับ คือการนำ DNA นะครับบรรจุลงไปในโถ แล้วก็ไปไว้ในตำแหน่งที่เราจะทำการฝัง ซึ่งต้องมีองค์ประกอบคือฤกษ์ยามเจ้าตัวให้ทุกอย่างร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน ถึงจะเกิดพลัง แซกีเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องบารมี โชคลาภสุขภาพ
แซกี 168 สระบุรี เป็นสถานที่ที่มีองศาเดียวกับซินแสระดับโลก เขาใช้ทำแซกีกัน